คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิดพิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะดิฉันครูแนนลวิวรรณและนี่คือคิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพอดแคสต์ของเรานะคะมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ เป็นผู้ที่ คร่ำวอดในวงการสอนมากี่ปีแล้วนะคะ
โอ้ถ้าเกิดรวมแล้วก็เกือบ20ปีแล้วค่ะ
20 ปีนะคะวันนี้นะคะอยู่กับอาจารย์ธิดารัตน์นะคะอิงคนันทวารีนะคะวันนี้นะคะจะเรียกสั้นๆว่าครูเก๋นะคะครูเก๋สอนวิชาอะไรคะ
สอนวิชาภาษาไทยค่ะแต่ว่าวิชาภาษาไทยที่ครูเก๋สอนจะไม่ใช่ภาษาไทยพื้นฐานค่ะเป็นวิชาภาษาไทยเสริมทักษะให้กับนักเรียนค่ะ
ก็คือเหมือนคล้ายจะเป็นวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ภาคเรียนที่หนึ่งนั้นเราเลือกใช้วิชาหลักภาษาไทยค่ะเพราะว่ายังไงนักเรียนยังต้องใช้ในการสอบค่ะ
โอ้ในการ
แล้วก็ภาคเรียนที่สองนี้ภาษาไทยเสริมทักษะของชั้นม.6 จะเป็นเรื่องของภาษาไทยเชิงสร้างสรรค์ค่ะ
โอ้โห ถ้าเกิดพูดถึงภาษาไทยแล้วมันก็จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างฟิกเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่ามันจะต้อง1 2 3 4มีกฎมีขั้นตอนของมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องมาคุยเรื่องนี้เลยเพราะว่าการจัดการเรียนการสอนเพื่อตอบโจทย์ในอนาคตหรือการจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองการคิดเนี่ย มันน่าจะมีเรื่องราวต่างๆที่ครูเก๋จะนำมาแบ่งปันให้กับเราในวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะจะถามครูเก๋ก่อนว่า เท่าที่เป็นครูผ่านมา20กว่าปีเนี่ย นักเรียนเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยเปลี่ยนไปแน่นอน
ใช่ค่ะ
นักเรียนในยุคนี้ค่ะครูเก๋เป็นยังไงบ้างคะ
นักเรียนในยุคนี้นะคะคิดว่าเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะ
นักเรียนสมัยนี้คือกล้าพูดกล้าแสดงออกแล้วก็มีความเป็นผู้นำมากขึ้นค่ะแล้วที่สำคัญที่ครูเคยเจอบ่อยๆก็คือเด็กสมัยนี้จะมีทักษะด้านการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะแล้วก็เขาจะสามารถสืบค้นอะไรได้อย่างรวดเร็ว
อ๋อ
มากกว่าในสมัยก่อนค่ะ
ก็คือฟังดูแล้วก็คือนักเรียนในยุคนี้จะมีความคิดที่เป็นของตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงเขาได้ยากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
โอเคมันไม่เหมือนสมัยก่อนและยิ่งแล้วไม่เหมือนสมัยเราตอนเป็นเด็กด้วยใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราจะเชื่อครู
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าครูว่าอย่างนั้นเราต้องห้ามออกไปจากเส้นทางเลย
ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้ โลกการศึกษาบ้างโลกการศึกษาในอดีตเนาะ
ค่ะ
ตอนที่เราเป็นนักเรียนตอนเรามาเป็นครู จนกระทั่งมา ปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงแน่นอน นะคะเปลี่ยนแปลงแน่นอนและเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากทีนี้อยากจะ
ใช่ค่ะ
ชวนคุยว่าในโลกอนาคตของการศึกษาในความคิดของครูเก๋
ค่ะ
ในโลกอนาคตเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นยังไงมั้งคะ
คิดว่าการศึกษาในโลกอนาคตนั้นจะเป็นแบบไร้พรมแดนค่ะ จะ worldwide มากแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ จะเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในการแสวงหาความรู้ของนักเรียน บางทีตำราที่เราเคยใช้มันอาจจะดูล้าสมัยไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็นักเรียนเวลามีปัญหาอะไรก็สิ่งสำคัญก็คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขาก็จะ search หาข้อมูลข้อมูลของนักเรียนเนี่ยบางทีอาจจะทันสมัยกว่าสิ่งที่เราให้ก็ได้ค่ะ
ก็หมายความว่าการศึกษาในโลกของอนาคตนั้นมันจะไม่มีกำแพง
ใช่ค่ะ
มันจะถูกทลายแล้วก็ไร้ขอบเขต
ใช่ค่ะ ใช่
เอาละค่ะ
เรียนที่ไหนก็ได้และบทบาทของครูนะคะก็จะไม่เหมือนเดิม
ที่ไหน ค่ะ
เมื่อก่อนนี้คือครูเคยคิดว่าครูมีตำราครูเก่งในเนื้อหานั้นครูแม่นยำในเนื้อหานั้นจริงๆแต่พอเราสอนนักเรียนไปเราจะได้ยินนักเรียนถามคำถามมากมายซึ่งคุณครูในยุคปัจจุบันเราก็ต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมให้มากค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเราสอนเขาไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราอะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราให้คำตอบเขาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็จะดูไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ดังนั้นครู การสอนของครูอาจจะลดบทบาทการเป็นครูผู้สอนลงเพียงแต่ว่าครูจะต้องจัดกิจกรรมที่กระตุ้นเขาให้มากขึ้นแล้วที่สำคัญคือครูต้องหาคำตอบมาตอบนักเรียนในยุคสมัยนี้ให้ได้ค่ะ
นั่นหมายความว่า นักเรียนเปลี่ยน โลกเปลี่ยน
เปลี่ยน ใช่ค่ะการสอนของเราก็
และถ้าเกิด ไม่เปลี่ยนไม่ได้
ไม่ได้ค่ะเราต้องตามให้ทันใช่ค่ะ
ตอนนี้ต้องเปลี่ยน ครูเก๋อึดอัดไหมในการเปลี่ยน
แรกๆก็มีความรู้สึกบ้างนะคะแล้วก็แต่ พอเราได้ลองมาใช้วิธีการคิดแบบใหม่เราลองปรับตัวเองแล้วก็ปรับการสอนดูเราก็ถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วการสอนแบบเดิมของเราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะ เมื่อการศึกษามันถูกทลายกำแพง
ใช่ค่ะ
ตัวที่เป็นครูก็ต้องทลายกำแพงตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง
ใช่ค่ะตอนแรกคิดว่าทำไม่ได้ <laughs> ตอนแรกไม่มีความเชื่อมั่นว่า
<laughs> ค่ะ
ทำไมเราจะต้องทำแบบนี้แบบมันมีโมเดลใหม่ๆมาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้เหรอและเนื้อหาวิชาของเราอย่างเงี้ยไม่น่าจะเข้าแต่พอเราลองไปใช้ดูลองทำดูเราได้รับ
ทำไปเพื่ออะไร
เหมือนกับมันเหมือนทำลายกำแพงตัวเองด้วยค่ะแล้วเราก็เหมือนกับเราเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นจากนักเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ก็คือแปลว่าในปีนี้มันมีอะไรที่ครูเก๋ปรับเปลี่ยนเยอะมาก
เยอะมากใช่ค่ะ
<laughs> โดยเฉพาะ ธีมหลักของม.ปลายเนี่ยปลายทางก็คือ
ใช่ค่ะ
เป้าประสงค์ก็คือการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์
อย่างสร้างสรรค์ใช่ค่ะอันนี้คือ
คำนี้มันเป็นคำที่ใหญ่มาก
แล้วก็เป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับครูผู้สอนค่ะ
ค่ะทีนี้ในความคิดของครูเก๋เอง มันคืออะไรการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์คืออะไรแล้วมันสำคัญยังไงเหรอที่เราต้อง พาเด็กและตัวเราไปให้ถึง
การคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะคะในความคิดก็คือมันจะเป็นกระบวนการคิดอย่างหนึ่งค่ะที่เราจะหาวิธีการเพื่อจะไปแก้ไขสถานการณ์ซึ่งสถานการณ์นั้นอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เป็นปัญหาสถานการณ์ไม่พึงประสงค์นะคะและเราจะทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนของเรานั้นน่ะรู้จักตระหนักถึงปัญหานั้นๆ
อืม
แต่ถ้าปัญหานั้นมันเป็นปัญหาใกล้ตัวเป็นสิ่งที่อยู่ในการดำรงชีวิตของเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาตระหนักถึงความสำคัญนักเรียนก็จะอยากช่วยกันแก้ปัญหา
อ๋อ
ดังนั้นครูก็เลยต้องหาสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาและปัญหานั้นต้องเป็นปัญหาจริงถ้าปัญหาไหนเกิดขึ้นจริงและมีความสำคัญกับตัวของนักเรียนนักเรียนจะมุ่งมั่นในการแก้ปัญหามากเลยค่ะ
อืม ก็หมายความว่า ต้องให้ปัญหานั้นหรือสถานการณ์ที่เรากำลังจะสอนมีความหมาย
ใช่ค่ะถ้าเขาจะได้เรียนรู้อย่างมีความหมายแก้ปัญหาอย่างมีความหมายทีนี้พอเขาไปหาทางแก้ปัญหาแล้วทีนี้ครูก็จะต้องไม่จำกัดว่าสิ่งที่นักเรียนคิดนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดคือเปิดโอกาสให้เขาแบบได้แสดงความคิดเห็นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมคะมีความหมาย ซึ่งจริงๆอันนี้มันจะยากมากต่อการใช้หลักภาษาไทยใช่ไหมเพราะมันต้องฟิกว่าต้องถูก
ใช่ค่ะ ต้องใช่ มันมีกฎมีเกณฑ์กำหนดให้ค่ะแต่เราก็ต้องพยายามที่จะต้องคิดว่าทำอย่างไรดีนะที่นักเรียนจะได้แสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย
อ่าค่ะ
และสุดท้ายครูก็อาจจะต้องบอกนักเรียนได้ว่าบางทีความคิดอาจจะไม่ได้ถูกต้องที่สุดหรือว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่มันสามารถร่วมกันแก้ไปได้ เราอาจจะต้องใช้เป็นกระบวนการกลุ่มเข้ามา อาจจะคิดเองก่อนแล้วก็ไปคิดเป็นคู่หลังจากนั้นอาจจะคิดร่วมกันเป็นกลุ่ม
อืม อื
นักเรียนที่เขาคิดมาก่อนเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่คิดนั้นเวลาไปอยู่รวมกลุ่มกันแล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในความคิดของคนนั้นก็ได้เงี้ยค่ะ
ม อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเหมือนกับเรามีความคิดของเราก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วความคิดเนี้ยจะถูกเช็ค
ใช่ค่ะ
จากเพื่อน
ใช่
ว่าใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีถูกไม่ถูกแต่ไม่ได้ตีค่าหรือว่า
ใช่ค่ะ มัน
เป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้เขามีโอกาสได้คิดก่อนค่ะ
อ๋อ แล้วเขาก็อาจจะความคิดของเขามีแล้วไปเติมของเพื่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองไปกลุ่มใหญ่มากขึ้นก็มันจะทำให้มันรู้สึกว่าใช่ไม่ใช่แล้วเราจะได้ยอมรับด้วยตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครูไม่จำเป็นต้องบอกว่าความคิดของเธอถูกหรือผิดอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเรียนรู้ด้วยกระบวนการในกิจกรรมของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อืม อันนี้คือออกมาจากคอมฟอร์ z โซนจริงๆ
ใช่ค่ะและสุดท้ายปลายทางเราอาจจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้สิ่งค้นพบ
โดยที่เรายังไม่รู้
ใช่ค่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้ค้นพบด้วยตัวของครูเองแต่นักเรียนอาจจะเป็นผู้ที่ไปค้นพบมันก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฟังดูแล้วก็คือว่าขั้นตอนในการออกแบบการสอนของครูเก๋ก็ต้องปรับด้วย
ปรับมากเลยค่ะ <chuckles>
ขอแชร์หน่อยได้ไหมคะที่ปรับมากเลยเนี่ยครูเก๋มีวิธีการออกแบบการสอนยังไงให้เด็กเนี่ยมันเกิดสมรรถนะการคิด
ก็ ตอนแรกคือสอนก่อนเรื่องระบบเสียงในภาษาไทยใช่ไหมคะ
โห
มันจะต้องเป็นกฎเลยว่าเสียงในภาษาไทยจะต้องมี3เสียงคือพยัญชนะสระและวรรณยุกต์อย่างนี้เนาะ
ระบบเสียง ค่ะ ค่ะ
แล้วเราต้องใช้ภาษาที่ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไทยแต่ว่ากิจกรรมของครูเนี่ยก็แบ่งออกมาเป็นในเรื่องนี้นะคะจะสอนให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้เสียงในอักษรของภาษาไทยด้วยนะคะก็เลยต้องหาสิ่งใหม่ๆอย่างเช่นตอนนี้เทคโนโลยีก็ทันสมัยขึ้นแล้วก็เราสอนเด็กค่อนข้างจะเป็นวัยรุ่นเนาะเป็นนักเรียนม.6
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นครูก็เลยเลือกใช้เพลงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงที่แบบตัวถ้าเกิดอายุประมาณ40 50 อัพอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังไม่คุ้นชินกับเพลงเหล่านี้นะคะจะเป็นเพลงสุดปังชื่อว่าสุดปังนะคะก็เอามาเริ่มในขั้นตอนแรกก็คือกระตุ้นเด็กให้คิดก่อนเป็นการ
อ๋อ
DIY เด็กอะค่ะ
หมายความว่า จะให้เด็กเนี่ยเข้าใจเรื่องของเสียงในภาษาแต่จะสอนไปเลยเด็กจะไม่รับเพราะนั้นต้องให้เด็กอะรู้สึกกับเราไปด้วยว่ามันสำคัญนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ภาษาผิดอะมันผิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะโดยที่ต้องสร้างกิจกรรมมาก้อนนี้ก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่ดีๆไปบอกเฉยๆเด็กก็จะไม่กระตุ้นความรู้สึกของเขาว่าให้เขาอยากเรียนใช่ไหมคะคาบแรกครูเก๋ก็เข้าไปเลยก็คือเปิดเพลงก่อนคือสุดปังแล้วนักเรียนก็ไม่เคยเห็นนักเรียนเป็นแบบนี้คือทุกทีเข้าไปนักเรียนบอกฉันเรียนก็จะนั่งรอสิ่งที่ครูสอนแต่คราวนี้พอครูเปิดสุดปังปุ๊บจะมีนักเรียนบางคนยืนขึ้นแล้วก็ขออนุญาตเต้นตามเขาก็เต้นตามบางคนก็ร้องตามสุดปังปังอย่างเงี้ยเลยค่ะแล้วเราก็แบบเฮ้ยแปลกจังเลยว่าเราไม่เคยเห็นแบบพฤติกรรมของเด็กที่แบบจะแสดงออกมาแบบขนาดนี้
ค่ะ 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 โอ้ ก็คือเป็นเพลงในวัยเขาและโดนเขา
ก็ เป็นเพลงในวัยเขาใช่ค่ะแล้วเขาก็แบบดีใจมากเลยที่วันนี้ครูมีเพลงมาเปิดแล้วเขาก็จะเอ๊ะเอ๊ะต่อนะคะว่าเอ๊ะแล้วครูมาเปิดทำไมหลังจากนั้นเราก็ต้องมีคำถามกระตุ้นคิดค่ะครูก็พยายามจะยิงคำถามไปนะคะว่ามีใครบ้างเคยฟังเพลงนี้เป็นเพลงของใครลักษณะเขาเป็นยังไงแล้วเราก็ต้องทำเป็นว่าเราไม่เคยฟังเพลงนี้มาเลยแล้วเราก็แบบเห็นวัยรุ่นนิยมใช่ไหมคะนักเรียนก็อยากจะเล่าให้เราฟังว่าเพลงนี้เป็นเพลงของใครยังไงแล้วก็เอออไปกับเขาเราก็จะรู้หลายอย่างที่เราไม่เคยรู้ค่ะ
แล้วครูมาเปิดทำไม อ๋อค่ะ <laughs> เออ อ๋อ ก็คือเหมือนเปิดพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกทางความคิดของเขา
ใช่ค่ะเราก็
แลกเปลี่ยนกับเรา
เห็นมองเห็นเด็กบางคนซึ่งเราเห็นเขาเป็นคนแบบเงียบๆแต่ในวันนั้นมันน่าจะเป็นสิ่งที่เขาชอบคือแบบนักเรียนอาจจะชอบฟังเพลงอยู่แล้วเขาจะแสดงความคิดเห็นกับเราเยอะมากกว่าในชั่วโมงก่อนๆที่เราเคยไปสอนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของนักเรียน
อื ม ค่ะ
ที่สำคัญคือเราเห็นว่าเขามีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขในการฟังเพลงนั้น
แล้วเราก็มีความสุขไปด้วยเพราะเราแต่แรกเราไม่เชื่อใช่ไหม
เราก็มีความสุขไปด้วยเราก็ ใช่ค่ะ
ว่าเพลงนี้มันจะไปกระตุ้นเขาได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนครูก็จะแบบมีคำถามกระตุ้นเสร็จปุ๊บนักเรียนก็จะพยายามเล่าให้เราฟังว่าเพลงนี้เป็นยังไงหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าไปสู่ประเด็นที่เราจะสอนก็พยายามจะถามว่าแล้วภาษาล่ะภาษาในเพลงเนี่ยมีใครเข้าใจบ้างว่าเขาต้องการบอกอะไร
ๆค่ะ
แล้วในเพลงเนี่ยมันมีลักษณะการใช้ภาษาอย่างไร ครูก็เลือกเครื่องมือการสอนคิดนะคะเป็นแผนผังเนาะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยไปลองวิเคราะห์ดูว่าในเพลงเนี่ยมันมีลักษณะการใช้ภาษาอย่างไร
อ๋อ
ทีนี้ครูก็เตรียมตัวมาด้วยว่านักเรียนน่าจะต้องตอบแบบเรา แต่พอเราไปถามนักเรียนจริงๆ นักเรียนคิดนอกกรอบคือคิดจากสิ่งที่เรารู้
อา
คือนักเรียนบางคนนอกจากบอกเราว่าเราใช้ภาษาที่มีลักษณะของภาษาถิ่น
ค่ะ
มีการใช้คำทับศัพท์แทรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการพูดไทยสลับอังกฤษที่สำคัญนักเรียนบอกเราว่าในเนื้อเพลงเนี่ยมันมีภาษาลูด้วย ซึ่งภาษาลูครูก็ช็อกไปแป๊บนึงว่ามันคือภาษาอะไรจริงๆมันเป็นภาษาของเราเรียกว่าไงดีคะ
ค่ะ
มันเป็นภาษาของคนอีก
ของ เพศ
เพศที่ 3เนาะแล้วเขาก็จะรู้กันในกลุ่มของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เพศที่สาม อ๋อ
แล้วเราก็เลยอ๋อจริงๆนักเรียนก็มองได้หลากหลายกว่าที่ครูมองอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันก็เลยเป็นเหมือนกับการที่เราก็ต้องเปิดใจเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็เหมือนกับเราจะได้เรียนรู้ไปร่วมกันกับนักเรียนด้วยในกิจกรรมที่ครูตั้งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อา เออ อันนี้ก็คือเหมือนกับที่เขาเขียนบอกในตำราเลยเนาะว่าการเรียนรู้ร่วมกันเป็นแบบอย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเรา DIY นักเรียนเสร็จนักเรียนเริ่มเอ๊ะกับเราละว่าอุ๊ยวันนี้ครูเอาเพลงมาให้ฟังเพราะครูต้องการจะสอนเรื่องของภาษาการใช้ภาษาตามหลักภาษาหลังจากนั้นครูก็ให้เขาดูคลิปวิดีโอนะคะเป็นคลิปข่าวอยู่ข่าวหนึ่งอะค่ะเป็นเรื่องภาษาไทยใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนนักเรียนก็ค่อนข้างจะตั้งใจและก็สนใจในการติดตามนะคะว่าเราใช้ภาษาไทยผิดชีวิตเปลี่ยนยังไงค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นของนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็พอนักเรียนดูเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ค่ะหลังจากนั้นครูก็ออกแบบกิจกรรมก็คือให้นักเรียนนั้นเข้ากลุ่มนะคะแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่าปัญหาที่แท้จริงของการใช้ภาษาไทยในปัจจุบันคือปัญหาอะไรแล้วนักเรียนแต่ละกลุ่มจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรแล้วก็ให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ซึ่งอันนี้ก็คือ จะทำให้เห็นความคิดที่หลากหลายของนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และนักเรียนก็คือให้ความร่วมมือดีเพราะว่าเรากระตุ้นมาดีด้วยไหม
ใช่ค่ะ
และเด็กก็เลยรู้สึกว่า
เขาสนใจในการเรียนในคาบนั้น
เขาอะอยู่ในเหตุการณ์นี้
ใช่
แล้วมีเหมือนเขามีตัวตน
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าเราปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนไปแบบนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราใช้ไปแล้วเนี่ยปีนี้เราได้มีการนำ Design Thinking ใช่ไหมคะเข้ามาจับไอตัว
ใช่ค่ะ
Design Thinking เราทำใน2รูปแบบก็คือในตั้งแต่ขั้นเตรียมการสอนของครูละ
ค่ะ
ครูก็ต้องใช้ Design Thinking กับนักเรียน
ค่ะ
แล้วในขั้นที่เอาไปสอนก็จะใช้ Design Thinking เข้าให้เด็กแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ให้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในขั้นของ Design Thinking เนี่ยอยากจะชวนคุยกับครูเก๋ว่า อะไรที่เรานำมาใช้ในการออกแบบการสอนของครูเก๋คะ
ในการออกแบบการสอนคือเริ่มต้นเราต้องไปดูตัวชี้วัดก่อนเราจะไม่หลุดตัวชี้วัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องดูก่อนว่าในคาบเรียนนั้นเราต้องการให้เด็กบรรลุอะไร
ค่ะ
หลังจากนั้นเราจะกระตุ้นคิดยังไงให้กับนักเรียนมันจะต้องมีสถานการณ์ที่เร้าความสนใจก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็ต้องไปคิดคำถามว่าคำถามของเรานั้นมันกระตุ้นคิดได้จริงไหมแล้วก็เราอาจจะต้องใช้เครื่องมือการสอนคิดประกอบด้วยแต่ว่าเครื่องมือตรงนี้เราต้องเลือกให้เหมาะสมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราต้องการจะให้เด็กเนี่ยดูว่า มันเป็นปัญหาและวิธีการแก้เราอาจจะต้องเลือกใช้เป็นเครื่องมือที่เกี่ยวกับ cause and effect อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางเรื่องที่เราอาจจะเคยเรียนมาก่อนแล้วแต่เราไม่รู้ว่าพื้นฐานเด็กมีขนาดไหนเราอาจจะต้องเลือกเครื่องมือการสอนคิดที่มันเหมาะสมอย่างเช่นใช้แบบ KWL เพื่อจะทดสอบดูก่อนว่าพื้นฐานเขามีขนาดไหนแล้วครูควรจะเติมให้เขามากน้อยแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เติมอะไรบ้าง ค่ะ คร่าวๆก็คือหลักแล้วเนี่ยที่ครูเก๋ทำเนี่ยคือขั้น empathize ครูเก๋เนี่ย
ใช่ค่ะ
คือการเข้าอกเข้าใจตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ
ว่า ในฐานะเป็นครูยังไงเดี๋ยวนี้มันเป็น standard base เนาะก็คือต้องมีตัวชี้วัด
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะเราต้องวัดตามตัวชี้วัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าบริบทของวิชาเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
เนื้อหาเป็นยังไงเราจะสอนอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วเราก็ไป empathize นักเรียนใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดในวัยของนักเรียนเนี่ยถ้าครูเก๋ไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
empathize นักเรียนเนี่ยก็ไม่น่าจะเอาเพลงสุดปังมาได้
ไม่ได้เขาคงไม่เข้าใจและคงไม่ฟังใช่ค่ะ
เขาคงไม่เข้าใจ ถ้าเกิดเราไปเอาเพลงอื่นมาเขาว่าเพลงอะไรน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่สมัยสุนทราภรณ์คงไม่รับเราเลย
ใช่เพราะว่ามันคนละยุคเนาะนี่คือการ empathize ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว
เข้าใจก่อน
ในขั้นนั้นก็คือพอเราได้มาปั๊บเราก็ define ก่อนว่าที่เราอยากจะให้เด็กไปถึงปลายทางของเราคือเสียง
ใช่ค่ะ
ในภาษาที่ถูกต้องถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ define ตรงนี้เราก็ ideate โดยการที่ครูเก๋เนี่ยไปคิดวิธีการสอนหลากหลาย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ลองเลือกมาซิสักอันหนึ่ง หลังจากนั้นทำเป็น prototype ก็คือทำแผนออกมา
ใช่
แล้วก็เอาไป test ห้องที่ 1 มีขั้นตอนในนั้นอีก
ใช่แผนก็ต้องมีขั้นตอนด้วยนะคะใช่ค่ะ
และ test ขั้นที่1ห้องแรกเฮ้อใช้ได้ ใช้ไม่ได้ไป test ต่อ วน loop ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีการ เหมือนกับว่าเราต้องไป redesign ด้วยก็คือว่าหลังจากที่เรารู้ว่าเราใช้แผนเนี้ยที่เราได้วางแผนมาแล้วกับห้องเรียนที่หนึ่งถ้าตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่องไปเราลองไปปรับใช้กับอีกห้องหนึ่งผลตอบรับก็จะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือค่อนข้างจะเป็นเห็นชัดเจนว่ามันปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆคราวนี้ในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราได้ทำ lesson study เนาะ
ค่ะ
ผ่านกลุ่ม PLC ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอตัว lesson study เนี่ย ครั้งแรกๆเนี่ยรู้สึกว่าครูเก๋กังวลมาก
กังวลค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เคยให้ใครมาดูเราและเราก็ไม่ค่อยไปคุยแล้วก็ไปดูใครใช่ไหมคะแต่คราวนี้ต้องเปิดใจมากๆเลยที่ว่าเราต้องยอมรับสิ่งนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะที่มีคนมาคอยปรึกษาตั้งแต่การ
ค่ะ ค่ะ
plan ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาฟังเราตั้งแต่เริ่มต้นในการ
ค่ะ
plan แผน A เลยอะค่ะ
แล้วความเครียดในแผน A ของครูเก๋คืออะไรคะ
ตอนแรกก็คือลองผิดลองถูกความเครียดตอนแรกนะคะไม่มั่นใจว่ามันจะใช่ไหมและขั้นที่เราออกแบบมามันจะเป็น
ค่ะ
DIY หรือเปล่าขั้น Action เราจะถูกไหมแล้วก็ตรงนี้เราเรียกว่า Reflect ไหมหรือว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะก็จะกังวลตรงนั้น
ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เคยทำมาก่อนแบบเป็นครั้งแรกจริง
แล้ว แล้วก็คือเป็นเหมือนว่าภาษาไทยเราอ่ะจะทำให้เกิดการคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้ยังไง
ๆใช่ ใช่ค่ะกังวลมากๆค่ะ
ใช่ไหม แล้วมันจะถูกไหมแล้วมันจะทำได้ไหมเราเอามาแผน A มาคุยกันก่อนพอหลังจากเรามาคุยกันแล้วได้ยินข่าวว่าแก
แก้เย้อะมากจากตอนแรกคิดว่าแผนของเรานี่คงจะแบบใช้ได้ดีแล้ว
เพราะเราก็ตั้งใจทำมาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วพอไปเสร็จปุ๊บอ้าวขั้นนี้ที่เราเตรียมมามันยังเป็นแค่ DIY อย่างเพลงสุดปังอย่างเงี้ยค่ะนึกว่าจะจบกระบวนการได้เลยใน4ขั้นตอนกลายเป็นว่าแผนเนี้ยมันจะโดดเด่นที่
ค่ะ ค่ะ
DIY
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องเอาแผนเนี้ยไปเป็นขั้น DIY ก็เป็นแผนที่1ในเรื่องเดียวกันปรับแผนพอเรารู้ว่าอันนี้มันเป็นแค่
ก็ปรับแผน
DIY มันดึงดูดความสนใจเด็กได้แต่เด็กอาจจะยังไม่เกิดทักษะในสิ่งที่เราต้องการให้แก้ปัญหา
ค่ะ
ก็เลยต้องทำแผนที่2อีกเป็นคาบที่2อีกซึ่งเราก็ต้องเลือกใช้เครื่องมือการสอนคิดไปวัดเด็กอีกว่าเราจะต้องยิงคำถามที่เหมาะสมแล้วก็เด็กก็ลองคิดตามเราไปแล้วก็ได้สิ่งที่เด็กสะท้อนมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นั่นก็ยังไม่สามารถวัดได้ว่าปลายทางแล้วมันสำเร็จหรือไม่ใช่ไหมคะก็ต้องมีแผนที่3ขึ้นมาอีก1แผนอีกเพื่อจะวัดในขั้น4นะคะว่าเด็กสุดท้ายแล้วเขา reflect ออกมาแล้วเขา assessment แล้วผลเป็นอย่างไรอะค่ะแผนนี้ก็เลยดูยิ่งใหญ่ไปเลยค่ะมี 3 คาบ
ถามจริงๆ ค่ะ ถามจริงๆแต่แรกนี่คือ คาดคิดมาก่อนไหมว่ามันต้องกลายเป็น3แผน
ไม่คิดเลยคิดว่าน่าจะแบบแผนเดียวจบได้ในคาบเดียว
แต่จริงๆแล้วคือการเกิดทักษะมันต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอตอนความรู้สึกตอนที่เราอะ ปรับละ แล้วเราจะไปสอนเนี่ยครูเก๋มีความเชื่อไหมคะว่าจะทำสำเร็จ
ตอนแรกก็แบบมันเหมือน50-50ก่อนว่าเขาจะทำตามเราได้ไหมและนักเรียนห้องที่เราเลือกไป แบบจะตอบสนองกิจกรรมเราขนาดไหนอย่างเงี้ยค่ะจะกังวลก่อนเพราะเรายังไม่เคยเห็นภาพนั้น
เพราะครูเก๋จับคู่กับ
ของสังคมค่ะ
ของสังคมคือพี่นัทเนาะคือห้องเดียวกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และคนละบริบทเลย
คนละบริบทเลยของคุณนัทก็จะเนื้อหาก็จะดูแบบเป็น ใช้ทักษะการคิดเยอะเพราะว่าเป็น
มันใช้ได้อยู่แล้วเพราะเขามันเป็นสถานการณ์อยู่แล้ว
พระพุทธศาสนาใช่แต่ของเราล่ะเป็นหลักภาษาแต่จริงๆหลักภาษานี้มันต้องมีกฎเป็นเกณฑ์ที่ตายตัวแน่นอนสิแล้วมันจะใช้ได้ยังไงตอนนั้นกังวลจริงๆค่ะยอมรับเลยว่ากังวลมาก
ค่ะ มันเป็นหลักภาษา แต่สุดท้ายมาได้ตามที่ ตั้งใจไว้ไหมคะเด็กได้ไหม
ก็กระบวนการเรียนการสอนก็เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะคะเพราะว่าถ้าแผนเราวางแผนมาดี
ค่ะ ค่ะ
เราคิดรอบคอบแล้วและกิจกรรมเราอาจจะต้องมีการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าบ้างค่ะแต่มันก็จะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเป็นแบบนั้นทีนี้พอเราไปดู and see บ้าง เรารู้สึกยังไงคะตอนที่มีคนมาดูเรา
ตอนแรกก็กังวล แต่พอดีคนที่มาดูก็บอกว่าไม่ได้มาดูการสอนของครูนะ ต้องการจะเช็คพฤติกรรมเด็กว่าพอเรียนกับเราแล้วแบบกิจกรรมแบบนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
นักเรียนจะมีพฤติกรรมยังไง ตรงนี้ก็คลายกังวลว่าครูที่มาดูเราก็ไม่ได้เป็นศาสตร์เดียวกับเราเนาะเขาก็คงไม่รู้หรอกว่าเราเนื้อหาของเราเป็นยังไงก็คือคลายความกังวลลงบ้าง
เนื้อหาถูกไหม
แล้วก็ระหว่างที่มีคนมาดูนี้เราก็ต้องพยายามสอนไปให้ถูกไปตามขั้นตอนของแผน
ค่ะ
เพื่อที่เวลาเขามา reflect เราแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นไปตามแผนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วตอนที่ครูเก๋ไปดูของคุณนัทมั่งล่ะคะ
ก็พอไปดูของครูนัทก็จะเห็นบรรยากาศนะคะก็เราก็จะรู้สึกว่าบรรยากาศทำไมตอนเด็กเรียนกับเราบรรยากาศจะไม่เหมือนตอนที่เรียนกับครูณัฐวรรณอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปสอบถามเทคนิคเขาว่าทำยังไงเพราะว่าตอนเขาเรียนกับเรานี่คือเขาแบบจะเฮฮาเนาะอาจจะด้วยกิจกรรมของเราด้วยที่ให้เขาได้ขยับตัวหรือว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้เขาได้พูดให้มากขึ้นเขาก็เลยดูบรรยากาศก็จะเริ่มมีความวุ่นวายในห้องด้วยเพราะว่าเขาจะต้องแบบอยากพูดแล้วก็จะแย่งกันในการพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ได้พูดขึ้น ค่ะ
แต่ว่าของครูณัฐวรรณตั้งแต่ไปดูมาเนี่ยก็จะได้ทริคสำคัญบางอย่างมาก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องมีข้อตกลงเพราะครูณัฐวรรณเขาจะมีข้อตกลงมีเงื่อนไขอาจจะต้องมีคะแนนหรือมีอะไรมาแบบเหมือนกับ
ต้องให้ อ๋อ มีเงื่อนไข มีรางวัลแบบจูงใจ
มีรางวัลไปจูงใจนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็จะค่อนข้างอยู่ในความสงบแล้วก็ทำให้การเรียนการสอนนั้นมัน
อืม มัน smooth ขึ้น
smooth แล้วก็เป็นไปในตามทางที่คุณณัฐวรรณต้องการอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วสรุปแล้วคือเสน่ห์สำคัญเลยของการทำ Lesson Study ผ่านกลุ่ม PLC สำหรับครูเก๋นี่คืออะไรคะ
ก็คือเสน่ห์สำคัญคือมันเป็นเหมือนการสะท้อนตัวเองออกมาค่ะ
อืม
บางทีเรามองไม่เห็นในสิ่งที่เราควรจะเห็นในคาบของเราเนาะแต่เรากลับมองไม่เห็นสิ่งนั้นแต่เราไปเห็นสิ่งนั้นในคาบที่เราไปดูการสอนของอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะบางทีเด็กคนนึงยกมือแต่เราอะทำไมมองข้ามเขาไปทำไมเราไม่เรียกให้เขาตอบเรากลับไปมองเด็กกลุ่มอื่นที่เรา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เราไม่เคยได้ยินเสียงเขา
ใช่ที่เราแบบเชื่อมั่นคนนั้นมากกว่าอยากจะให้เขาตอบอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นหนึ่งในแต่ในใจครูเก๋ก็รู้สึกแบบผิดอยู่ในใจจนถึงทุกวันนี้นะคะว่าทำไมเราถึงมองไม่เห็นนักเรียนคนนี้ซึ่งจริงๆเขาอาจจะมีความคิดอะไรที่อยากจะนำเสนอก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม เพราะฉะนั้นเราก็นำสิ่งนี้ไปพัฒนาต่อไป
ใช่พอเรารู้ว่าอ๋ออันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเพื่อนที่เข้าไปดูเนี่ยเขาสะท้อนกลับมาใช่ไหมคะเราก็จะไปปรับในคาบต่อไปว่าเราจะต้องฟังเสียงนักเรียนให้ทั่วถึงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูเกดได้พัฒนา จากการทำ lesson study เนี่ย2ครั้งเนาะเทอมที่แล้วเนี่ยคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ก็คือการวางแผนการที่เราได้คุยแล้วก็ความคิดเห็นของเพื่อนที่บางทีเราคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่เพื่อนอาจจะมีประสบการณ์ที่หลากหลายกว่าก็ให้ข้อเสนอเรามาเพื่อปรับเป็นแผนที่ดีที่สุดของเราก็ได้ค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันทั้งครูนักเรียนแล้วก็คนที่มาสังเกตการสอนของเราเราก็จะเรียนรู้ไปกับเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เพราะมันต้องกลับไป redesign reteach ไปเรื่อยๆมันก็เลยว่าห้องนี้ใช้แล้วไปดูห้องอื่นซิบางห้องอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้ก็ต้องปรับไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางอย่างเราต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่านักเรียนแต่ละห้องมันจะมีความแตกต่างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไม่เหมือนกัน โอเคค่ะคราวนี้นะคะสิ่งที่ครูเก๋เนี่ยจะนำไปปรับใช้ เทอมเนี้ยเทอม2หรือปีการศึกษาต่อๆไปเนี่ยครูเก๋มีอะไรบ้างที่คิดเป็นแผนพัฒนาของตัวเองค่ะ
ถ้าพัฒนาก็คือหนึ่งเราจะให้เด็กคิดได้นะคะเราก็ต้องมีคำถามกระตุ้นคิด
ค่ะ
แล้วทุกทีอะครูจะยิงคำถามไปแล้วให้เด็กตอบมาแต่ว่าคราวเนี้ยครูจะต้องปรับเป็นให้นักเรียนลองฝึกตั้งคำถามเองบ้างเพื่อจะได้ให้เขาคิดได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ แสดงว่ากิจกรรมน่าจะหลากหลายขึ้น
หลากหลายมากขึ้นแล้วก็สถานการณ์เราของเราก็จะต้องดูแบบเร้าความสนใจของเด็กให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ในวิชาภาษาไทย
ใช่ค่ะแต่ว่าคราวนี้ก็จะเน้นเป็นภาษาไทยเชิงสร้างสรรค์ซึ่งจะเด็กจะต้องได้แสดงความคิดเห็นมากขึ้นได้พูดมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องสะท้อนออกมาผ่านงานเขียนอย่างเงี้ยค่ะในภาคเรียนที่สอง
ค่ะ ก็แปลว่าต้องฝึกทักษะ หลายทักษะขึ้น
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะสุดท้ายนะคะ สำหรับ สิ่งที่ครูเก๋อยากจะฝากไว้กับคุณครูเนาะที่เป็นผู้ฟังของเราเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนในยุค New Normal ในยุคโควิดหรือในโลกอนาคตที่มันเปลี่ยนเยอะเหลือเกินเนี่ยครูเก๋มีอะไรอยากจะฝากกับผู้ฟังค่ะ
ใช่ ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าเราจะต้องเชื่อมั่นค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีเสมอนะคะเราต้องไม่กลัวในสิ่งที่เราจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงนั้นและที่สำคัญค่ะว่าแม้ปัจจุบันนะคะการศึกษาจะมีการเปลี่ยนแปลงตามสังคมที่เปลี่ยนไปครูจะเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นครูผู้สอนผู้บอกความรู้ไปเป็นโค้ชหรือว่าไปเป็นพี่เลี้ยงนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูยังต้องทำหน้าที่ต่อไปก็คือเราจะต้องชี้แนะแนวทางให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอย่างรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมค่ะก็อยากจะฝากแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าสิ่งสำคัญเลยที่ได้จากครูเก๋คือความเชื่อเนาะแล้วก็ความหวังความเชื่อว่านักเรียนของเราเนี่ยฝึกได้ความเชื่อว่าตัวเองอ่ะต้องทำได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเราจะมีความหวังเสมอหลังจากที่เรามีความเชื่อนะคะเอาละค่ะนะคะในวันนี้นะคะพอดแคสต์ในวันนี้นะคะก็จะจบลงด้วย คำพูดของครูเก๋ว่าการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งสิ่งที่ดีเสมอทุกท่านนะคะอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ และไม่ว่าคุณจะคิดอะไรนะคะแต่ในวันนี้นะคะคิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า